แสงอันงดงามให้แก่เธอบอกฉัน ฉันบอกเธอ แสงดาวที่ให้หมุนรอบตัวเธอ
เฉลยด้วยการเล่นเกมบ้างด้วยการปริ้น ไว้ข้างหลังเสื้อบ้าง มีตั้งแต่คำว่าเนี่ยอย่าง กะปิ กะปิ กะเทย ระยำอะไรพวกนี้นะคำที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเพื่อแสดงให้เห็นว่า ภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาที่มีต้นรากมาจาก ที่จุดเดียวแต่ว่าผสมผสานกลมกลืนเข้ากับ
เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงดำเนินรายการค่ะ
วันนี้ขอใส่เสื้อทีม Museum Siam นะคะในฐานะที่เป็นผู้ปฏิบัติงานคนหนึ่งเป็นตัวแทนของทีมงานมาเล่าเรื่องหลังจากที่ท่านอาจารย์ทั้งหลายได้เล่าพื้นที่เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ของพื้นที่แห่งนี้ ตั้งแต่วัดวังฟังก์ชันต่างๆในอดีตกาลมาจนสมัยก่อนเราเรียนประวัติศาสตร์จะมีประวัติ นี้มาตลอดนะ โดยท่านแรกในหนังสือจดหมายเหตุจะเขียนว่า มูเสียมเขียนอย่างนี้เลย ก็เป็นที่เข้าใจว่าคือที่รวบรวมสิ่งของศิลปะโบราณวัตถุ ต่อมาก็จะเขียนเป็นหอมิวเซียม เพราะฉะนั้นคำว่ามิวเซียมเนี่ยเราใช้มาก่อนคำว่าพิพิธภัณฑ์คำว่าพิพิธภัณฑ์ถูกใช้อย่างเป็นทางการ ในรัชสมัยรัชกาลที่ 7 ค่ะ โดยประกาศ ก่อตั้ง พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร กรมศิลปากรตั้งหลังจากนั้น1 ปีเพื่อมากำกับดูแล
Character ของตัวละครชัด มันก็จะทำให้การเล่าเรื่องเนี่ยเป็นไปอย่างมีรสชาติมากขึ้น ตัวอมราวตีนี่ก็เช่นกันก็จะมีการสร้าง character ของตัวละครนะคะ สร้าง character ของตัวละครออกมา เพื่อ เป็นการเล่าเรื่องเริ่มต้นว่า